สวัสดีนะครับผมกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะกับออโต้ดีเจชมพูนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับ oppo A เก้าแปด ห้า จี นะครับผมก่อนจะไป unbox แกะกล่องให้ทุกคนได้ดูนะครับผมว่าความสวยงามเขาจะสวยแค่ไหนนะครับผมแล้วก็สเปคจะเป็นยังไงนะครับ กด subscribe นะกดกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผม A เก้าแปด ห้า จี จะสวยงามแค่ไหนนะครับไปดูกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมา unbox แกะกล่องให้ทุกคนดูนะครับ กับ oppo A เก้าแปด ห้า จี นะครับผม ตัวนี้นะครับเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลย ในตอนนี้ซึ่งสเปค เขาเรียกว่ารูปร่างหน้าตาของเขาความสวยของเขา แล้วก็คุณสมบัติสเปคค่อนข้าง โอเคเลยกับนะครับผม เขาเรียกว่ากับกับ กับ ค่าเนื้อค่าตัวเขาเหมาะสมมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา unbox แกะกล่องให้ทุกคนได้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม oppo A เก้าแปด ห้า จี เครื่องนี้นะครับผมเป็น สีเขาเรียกว่าเป็นสีฟ้า creamy เออสีฟ้า creamy จะเป็นยังไงไปดูกันนี่ สีฟ้า creamy มันเป็นแบบ นี้ โอ้โห เป็นยังไง สีสันของ สีฟ้า creamy นะครับผมอ่ามาเล่าสเปคให้ทุกคนฟังคร่าวๆแบบนี้ดีกว่านะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็น oppo A เก้าแปด ห้า จี นะครับผมกล้องของเขานะครับหกสิบสี่ล้านเลยนะทุกคนกล้องหน้านี่สามสิบสองล้านนะตัวนี้ได้ฟังมาคร่าวๆว่าเป็นตัวที่มีเขาเรียกว่ากล้องจุลทรรศน์เออฟังก์ชันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาเก็บให้ทุกคนได้ดูนะว่ากล้องฟังก์ชันกล้องจุลทรรศน์มันเป็นยังไงนะครับผมตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับ VOOC Charge ที่เป็น super charge นี่นี่ตัวนี้ นะครับผมหกสิบสี่วัตต์ชาร์จเร็วในสี่สิบกว่านาทีนะอ่าประมาณแล้วก็เป็นสายชาร์จเร็วนะครับผมที่เป็น Type C นะครับผม ตัวนี้ แบบแอบดีใจที่ Snapdragon เข้ามาอยู่ใน Oppo แล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องให้ดูว่ามันจะเร็วแค่ไหน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบโอเค ก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ วินี่แหละเปิดเครื่องเนาะอ่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันอีกคร่าวๆในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับผมสามารถนะครับอัพกล้องไปถึงหนึ่งร้อยแปดล้านได้เลยนะเออกล้องหนึ่งร้อยแปดล้านนะทุกคนตัวนี้นะครับผม เขาเขาเรียกว่าเหมือนแบบ แบตเตอรี่ของเขานะครับผมก็อัดมาเต็ม max เลยที่ ห้าพัน นะครับผมซึ่งเป็น สเปคพื้นฐานของมือถือในยุคปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าใครที่น้อยกว่า ห้าพัน นี่คือก็แอบแอบแอบน้อยไปนิดนึงนะ ก็หน้าจอของเขานะครับอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะทุกคน ตัวนี้เป็นแรมแปดนะครับ ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะ อ่า นี่กล้องของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ หกสิบสี่ ล้าน นี่กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำให้ทุกคนดูนะ ฟังก์ชันกล้องจุลทรรศน์มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดูฟังก์ชันใหม่ล่าสุดของ oppo นะครับผมเป็นฟังก์ชันกล้องจุลทรรศน์นะครับผมมันจะเป็นยังไงครับมาดูใกล้ๆผมมีบททดสอบง่ายๆเลยก็คือผมมีเงินเหรียญบาทนะผมอยากซูมเข้าไปดูนะครับผมว่าข้างในเหรียญเหรียญบาทนี้มันมีอะไรบ้างนะนี่เข้ามาดูใกล้ๆนะนี่ ปึ๊บนะครับผม อ่าการทดสอบนี้นะครับผมเป็นการทดสอบครั้งแรกของผมนะผมบอกก่อนไม่ได้แบบไม่ได้ฝึกไม่ได้อะไรมาด้วยนะ ก่อนอื่นนะฮะเข้ามาที่รูปภาพแล้วก็มาที่เพิ่มเติมนะแล้วก็มานี่โหมดกล้องจุลทรรศน์นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวเหรียญอยู่ไหนเหรียญอยู่ไหนเหรียญอยู่ตรงนี้ มันไกลไปมันไกลไป มันต้องเข้าไปอีกมันต้องเข้าไปอีกเหรอ หรือยังไง อ๋อมันมืดมันมืด มันมืดเหรอหรือยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวใส่มือดีกว่า อุ้ย อุ้ย อ๋อมันต้องเข้าไปใกล้ๆทุกคน โอ้ยสุดยอดโอ้โห oppo สุดยอดมากดูสิ โอ้โหอันนี้คือส่องพระได้เลยนะเนี่ย ใช่ไหม แต่ผมมือไม่นิ่งไง แต่มันก็ส่องพระได้อ่ะอ่ะเดี๋ยวลองส่องผิวหนังผมดีกว่า โอ้โหดูความหยาบกร้าน <laughs> โอ้โหอันนี้คือโหมดกล้องจุลทรรศน์นะครับผมที่มาใหม่ล่าสุดกับ oppo เอ เก้า แปด ห้า จี นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่านะครับผมให้ทุกคนฟังคร่าวๆกับสเปครุ่นนี้อีกครั้งหนึ่งครับมันว้าวมากทุกคนนะครับตัวนี้นะครับผม oppo เอ เก้า แปด ห้า จี นะครับผมมีขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมกล้อง หกสิบสอง ล้านแล้วก็ สอง ล้านแล้วก็เป็นมาโครนะครับผมแล้วก็เป็น depth แล้วก็กล้องหน้านะครับผม สามสิบสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับผมมากับ Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า Octa Core นะครับความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับผมหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะนี่หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์กล้องสามารถปรับได้เป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านนะถึงสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านได้เลยนะตัวนี้นะครับผมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมมากับ SuperVOOC นี่ หกสิบห้า วัตต์นะครับผมชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบห้า นาทีนะ โดยประมาณนะครับผมไม่เกินนี้ หน่วยความจำอยู่ที่ แรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับผม เปิดตัวที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สีนี้เป็นสีฟ้า อ่า เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ สีฟ้าอะไรนะ สีฟ้า creamy สำหรับใครนะครับที่อยากได้นะครับผมช็อป oppo ทั่วไปร้านมือถือทั่วไปเลยนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ Auto ดี เจ ชมพูนะครับผม SAMAKiDA Official นะครับผม unbox แกะกล่อง OPPO A เก้า แปด ห้า จี นะครับผมคลิปหน้านะฮะผมจะมา unbox แกะกล่องมือถือรุ่นอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ต้องลาไปแล้วกับ OPPO A เก้า แปด สุดยอด perfect กับกล้องจุลทรรศน์ที่ยังไม่มีใครทำนะ ผมบอกว่าโคตรว้าวเลยนะ นี่มาดูมาดูความหยาบกร้านครั้งสุดท้ายก่อนจะปิดคลิปนะ ของผิวหนังของผมนะนี่ดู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 มันสุดยอดมากดูสิ เห็นหมดเลย แล้วก็มาดูเหรียญบาทนะเอาไว้ใช้ดูพระได้เลยนะเนี่ย ดูดิ สุดยอดนะครับผมกับ เอ เก้า แปด ห้า จี นะครับผมกับโหมดกล้องจุลทรรศน์นะครับผมวันนี้ต้องลาไปแล้ว ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าผมจะมา unbox แกะกล่องอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย ไป